สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับ Statement Property นะคะ และวันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดสามแยก ใกล้กับมหาวิทยาลัยพายัพ เดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่นะคะเพียงแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเองค่ะ วันนี้นะคะนัดพาทุกๆคนค่ะ มาดูบ้านพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ เราจะเรียกกันว่า pool villa นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะคะ มีค่าส่วนกลางค่ะอยู่ที่ตารางวาละ สิบห้า บาท ซึ่งหลังนี้จ่ายค่าส่วนกลางอยู่เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงหัวมุม จะมีพื้นที่ที่ขนาดใหญ่กว่าแปลงธรรมดาทั่วไปนะคะ กำแพงด้านหลังค่ะ คุณจะเห็นได้ว่ามีกำแพงที่สูงมาก เพื่อเพิ่มความ private ให้กับตัวบ้านนั่นเอง แล้วก็กำแพงนะคะ ตรงนี้จะมีปูน แล้วจะมีทั้งสลับซี่ของเหล็ก แล้วก็ประตูนะคะ เราจะมีประตูใหญ่ ซึ่งใช้รีโมทนะคะ ใช้มอเตอร์ แล้วก็มีประตูเล็กที่เข้าได้ก็คือด้านนี้นั่นเอง บานประตูนะคะ ก็จะเป็นบานประตูทึบอลูมิเนียมค่ะ สีดำ แล้วก็มีฉลุลายเป็นลายสามเหลี่ยมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ แล้วก็การตกแต่งภายในนี่คือหรูมากเลยค่ะคุณผู้ชม ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร มี หก ห้องนอน แปด ห้องน้ำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมด้านในกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในวิดีโอถัดไป ไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราเข้ามาถึงในลานจอดรถกันแล้วนะคะ ลานจอดรถนี้สามารถจอดรถยนต์ในร่มนะคะ ได้สองคัน ถ้าสมมติว่าท่านใดนะคะ มีจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เพิ่มนะคะ ก็สามารถจอดในโซนนี้ได้นะคะ ตรงหน้าบ้านค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความกว้าง แล้วก็แบ่งเป็นสองโซนใหญ่ๆนะคะ ก็คือหนึ่งที่จอดรถก็จะปูด้วยกระเบื้อง แล้วก็จะมีในในโซนของหินกรวดหยาบนะคะ ที่เราโรยไว้เพื่อเพิ่มความสวยงามและความหรูหรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่ๆเลย พอซื้อปุ๊บก็สามารถใส่ต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นโซนสีเขียวที่เอสไปหาภูได้นะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมสีเขียว เป็นมุมเล็กๆของบ้านหลังนี้นะคะ คือบ้านหลังนี้สร้างเกือบเต็มที่ดินเจ็ดสิบแปด ตารางวาเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้เหลือทำเพิ่มได้อีกนิดหน่อย มุมนี้นะคะก็จะเป็นเป็นมุมทิ้งขยะ แล้วก็รั้วของฝั่งด้านนี้นะคะ จะตีด้วย รั้วเป็นระแนงสีขาวแบบนี้นะคะ รั้วนี่คือสูงมากเลยค่ะนั้นคิดว่าน่าจะประมาณสองเมตรครึ่งเกือบสามเมตรได้ และจากลานจอดรถนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ ซึ่งเป็นหน้าต่างกัน ยู วี นะคะ หน้าต่างกันแสงที่เราสามารถจะมองเห็นห้องครัวได้นะคะ จะ เอส เอส ก็ห้องครัว ประตูนะคะที่ใช้ก็จะเป็นประตูที่ใช้คีย์การ์ดแล้วก็รหัสในการปลดล็อกนะคะ อันนี้ก็คือทันสมัยเลย บ้านหลังนี้ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ตกแต่งต่างๆนะคะ จะเป็นโมเดิร์นร่วมสมัยแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยเล็กๆ เล็กๆ จริงๆค่ะ แต่เป็นไทย luxury นะคะ คุณจะเห็นได้ว่าโคมไฟก็มีความเป็นโมเดิร์น อะไรหลายๆอย่างที่ใช้ตกแต่งในบ้านหลังนี้จะเป็นทรงเลขาคณิตนะคะ ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบเป็นเหลี่ยมๆ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ทรงกลมอะไรอย่างนี้นะคะ ห้องครัวนี้นะคะเป็นสไตล์ตะวันตก มี hood มีไมโครเวฟ oven ต่างๆ ตู้เย็นขนาดใหญ่ ทำ เอส เอส Building ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ประตูนี้นะคะจะเป็นประตูของโซนด้านหลังที่เราสามารถเดินออกไปโซนชาล้างได้ เราติดตั้งก๊อกน้ำไว้ให้เครื่องซักผ้าอยู่ด้านหลังแล้วนะคะตรงนี้นะคะยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่นัดแจ้งไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่เป็นกระจกเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดนะคะ เห็นรูปแบบของบ้านแล้ว แล้วคิดว่า เอ้ย ฉันไม่อยากได้กระจกอ่ะ ฉันอยากได้แบบเป็นไม้ระแนงให้บ้านดูมี layer เพิ่มมากขึ้น สามารถมาคุยกับผู้ขายได้นะคะ ว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เหลือ ฉันขอปรับเปลี่ยนเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม อันนี้ไม่มีปัญหาเลยบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่นัดแจ้งไว้ค่ะว่ามีหลายห้องนอนมากๆเลย ชั้นล่างเนี่ยจะมีถึงสองห้องนอนกันเลยทีเดียว และทุกห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ เอส เอส ในตัวเลยค่ะ นี่ค่ะมีการตกแต่งให้เรียบร้อย ผ้าม่านก็จะเป็นผ้าม่านสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวโปร่งใส โซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนของต้นมุ้งต้นไม้ ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ คนที่พักห้องเนี้ยปลูกต้นไม้เพิ่มอีกหน่อยนึงอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเป็นอย่างมาก ห้องน้ำนะคะจะใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็คือมีตู้อาบน้ำ มีสุขภัณฑ์อะไรให้เรียบร้อย ตู้เสื้อผ้าก็มีเป็นตู้ไซส์ใหญ่เป็น built-in นะคะ แล้วก็โซนห้องรับแขกของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้าครัวเลยค่ะ นี่โซนห้องรับแขกก็จะเป็นโซนขนาดพอดีนะคะ คือไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมาก แล้วก็ทีวีนี่ที่สำคัญเลยคือทีวีค่ะ เป็นทีวีขนาดใหญ่มหึมามากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นแขวนผนังนะคะ เพื่อเพิ่ม space ให้กับพื้นที่ที่เราใช้งานได้นะคะ แล้วก็ง่ายสำหรับการทำความสะอาดด้วย เราไม่ต้องหา shelf หรือว่าตู้โต๊ะอะไรมาตั้งเพื่อที่จะตั้งทีวีใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าเป็นทีวีตั้งอย่างนี้นะคะ เอ้ยแขวนอย่างนี้นะคะ คุณก็สะดวกสบายในการดู คุณก็นั่งอย่างนี้ แล้วคุณก็มองดูในระดับสายตาได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องก้ม หรืออย่างนี้ โต๊ะนี้ก็เป็นทรงกลม เห็นไหมคะ นำบอกแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบทรงเลขาคณิต อันนี้จะเป็น shelf สำหรับ decoration นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะคุณผู้ชมหนึ่งห้องนอนนี้ก็คล้ายๆกันค่ะ มี full furnish มีโซฟา น่ารักน่ารัก พร้อมกับที่รองขา โอ้โห ดูเลิศหรูไฮโซไปอีกค่ะ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ อย่างที่นัทบอกค่ะว่าห้องเมื่อสักครู่ถ้าเราปลูกต้นไม้นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ โห ความ private ความส่วนตัว feel ธรรมชาติในการที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเจอสีสีเขียวๆแบบเนี้ย มันดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำค่ะ ไซส์เดียวกัน แล้วก็ออกแบบมีตู้ shower มีสุขภัณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่าง อ้อ ใต้บันไดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใต้บันไดก็จะมี อันนี้ก็จะมีตู้ไฟนะคะ ตู้ไฟ ตู้เขาเรียกว่าอะไรนะ control อ่ะฮะ อยู่ที่นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ ใส่รองเท้าได้หลายคู่เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบให้เราเก็บอุปกรณ์นู่นนั่นนี่ได้ พร้อมทั้งมีเอ่อ storage นะคะ อยู่ในห้องนี้ด้วย ติดไฟให้แล้วเรียบร้อย เป็นห้องใต้บันได แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว หรือว่าเราจะเรียกว่าเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ สำหรับถ้าแขกมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะนั่ง แล้วก็แบบชิลกันดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ได้สะดวกมีซิงค์ล้าง เคาน์เตอร์ต่างๆก็จะเป็น built-in นะคะ เคาน์เตอร์ built-in เป็นลายหินอ่อนสีขาว สวยสะอาดตา แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะติดด้วยวัสดุชิ้นดีที่เราสามารถทำความสะอาดได้ง่าย สีดำ มีตู้เย็นขนาดใหญ่อีกหนึ่งตู้เช่นเดียวกัน บ้านนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตได้จะเป็นการออกแบบตกแต่งได้คุมโทน ส่วนมากแล้วก็จะใช้เป็นสี ดำขาวเทาในแนวนี้นะคะ ซึ่งสีพวกนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าบ้านจะคีบความเย็น อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะสำหรับแขก ก็จะเป็นง่ายๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นแค่แบบสุขภัณฑ์ไม่มีไม่มี shower นะคะ แต่ความหรูหราอยู่ที่กระเบื้องลายหินอ่อนที่ใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีดำ แล้วก็มีขอบนี่ค่ะ ที่ใส่ไฟ เข้าไปในใต้ด้านหลังนะคะ ทำให้ ผนังเนี่ย มีความหรูหราขึ้นมาเลยทันที บ้านหลังนี้ใหญ่มากจริงๆค่ะคุณผู้ชม หากท่านใดดูไปแล้วแล้วแบบว่า โอ้เมื่อไหร่เธอจะขึ้นชั้นบนสักที นัดก็คิดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันใหญ่จริงๆเราอ่ะไม่อยากให้หลายๆคนพลาดเลยแม้แต่ชิ้นเดียวของ การตกแต่งหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ใช้นะคะ อ่ามาถึงจนโต๊ะอาหารค่ะ โต๊ะอาหารเนี่ยตัวโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะไม้จริงนะคะ แล้วก็ขาทำด้วยเหล็กอย่างใหญ่เลยค่ะ ใช่ แล้วก็เก้าอี้ค่ะ เก้าอี้จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมา แล้วก็แฝงไปด้วยความเป็นไทยเล็กๆ ก็คือเป็นลายจักสานตรงนี้นะคะ รองรับที่นั่งได้ถึงแปดที่นั่งเลยค่ะ คุณผู้ชมตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้ค่ะ ต้นไม้ที่ใช้สำหรับ decoration ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นทรง ถ้าคุณดูดีๆอ่ะ มันก็เหมือนเป็นเหลี่ยมๆ เหมือนกันเนาะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ที่เป็นมุมเรียกว่ามุมนั่งเล่น มุมเมาท์มอยของสาวๆ หนุ่มๆ ที่ชอบแฮงเอาท์กันนะคะ เราก็ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าโซนห้องครัวกันนะคะ ก็มานั่งเล่นตรงนี้กัน แล้วก็ด้านบนค่ะ โคมไฟด้านบนนี้นะคะ ก็มีเป็นรูปกลมๆเหมือนกัน มีความสวยงามหรูหรา ฝ้าเพดานนี่สูงปรี๊ดขนาดนั้นอะแปดเมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วคุณจะเห็นได้ว่าผ้าม่าน ตั้งแต่ฝ้าจนถึงพื้นเลย หลายๆคนอาจจะคิดกังวลแล้วว่า ฉันจะทำยังไงอ่ะ ฉันจะเปิดม่านยังไงมันหนักขนาดนี้ เรามีตัวช่วยค่ะ อย่างที่บอกว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นเราก็ต้องใส่อะไรใหม่ๆ ใส่นวัตกรรมใหม่ๆอะไรเข้าไป ผ้าม่านเราควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ เดี๋ยว เรามาเปิดกัน นี่ ตัวประตูเองนะคะก็เป็นกระจกบานใหญ่เช่นเดียวกัน เพื่อทำให้บ้านนะคะ ดูโปร่งสบายค่ะคุณผู้ชม ขอบนะคะ ขอบอลูมิเนียม แต่ว่าไม่ใช่อลูมิเนียมไก่กาอาราเล่อย่างที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะ จะเป็นสีด้านค่ะ เป็นสีเทาด้าน ทำให้ดู luxury มาก แล้วก็มีตัวรองกันกระแทกให้เรียบร้อยนะคะ พอเรามาถึงสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่คูณสิบ เมตรนะคะ ความลึกนะคะก็จะเป็น slope ค่ะ ตรงนี้ก็จะตื้นขึ้นมาหน่อย แล้วก็มี slope ลงไปด้านนู้น จะปูด้วยตัวกระเบื้องนะคะ สีดำ ตัวสระว่ายน้ำนะคะ ก็ยังมีเป็นเครื่องเป่าตรงนี้ค่ะ อ่านั่งตรงนี้ก็จากุชี่อะค่ะ ก็เปิดได้ เปิดให้มันนวดตัวได้ อันนี้ก็ผ่อนคลายไปอีก น้ำเป็นระบบน้ำแร่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตก ถ้าเราเปิดครบทั้งหมดนี่เลยนะ คือคุณจะไม่คิดว่าเนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้าน คุณจะคิดว่าเนี่ยฉันอยู่ในในแดนของฉัน ความพิเศษของมันอยู่ตรงนี้ และเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองและชั้นสามกันนะคะ ไป ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะสำหรับชั้นสองค่ะ พอเราเดินขึ้นบันไดมานะคะ ตัวพื้นบันไดค่ะจะเป็นพื้นไม้จริงนะคะ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยกระเบื้องที่เป็นลายหินอ่อนสีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม เวลาเราเดินขึ้นมาเราจะได้ไม่ได้มองเห็นปูนสีขาวๆนะพอเดินขึ้นมาค่ะ คุณก็จะเห็นได้ว่าจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อให้แสงนะคะเข้ามาในตัวบ้านได้ แต่ว่าเราก็ยังมีมู่ลี่นะคะ ที่เป็นมู่ลี่สีดำปิดไว้ให้เผื่อคุณแบบว่าไม่อยากให้แสงเข้ามาเยอะ เราก็ปิด แล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่มความ private ให้เราไปด้วย อย่างนี้นะคะ โอเค พื้นที่ชั้นสองนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนค่ะ สี่ ห้องน้ำ ทุกห้อง เอส เอส Toilet ในตัวเลยนะคะมาถึงห้องแรกกันค่ะ ห้องแรกตรงมุมห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีเตียงขนาด king size ถ้าหัวเตียงนี่เป็น built in นะคะ แต่ว่าตัวฐานเตียงข้างล่างเนี่ยเลื่อนได้ แล้วก็จะมีโซนให้คุณได้พักผ่อน มองออกไปด้านนอกก็จะเป็นวิวของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เราเห็นถนนด้านหน้าได้ แต่ว่ายังจะมี terrace เล็กๆ ยื่นออกไปด้านนู้นนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยมีลายอันสวยงาม บ้านหลังนี้ค่ะ คนที่ออกแบบมีความใส่ใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับ detail เล็กๆน้อยๆ เขาจะไม่ทิ้ง detail พวกนั้นไปเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกได้ว่า ถ้าเราซื้อหลังนี้เราจะไม่ผิดหวัง ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ แบบเปิดนะคะ สีเทา แล้วก็ห้องน้ำค่ะ อาจจะเสียงก้องไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีการปูกระเบื้องเป็นสีขาวแต่เป็นแบบหยาบนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลื่นนะคะ เวลาที่เราใช้ห้องน้ำเสร็จ ผนังก็จะปูกระเบื้องเป็นสีเทาลายหินอ่อนเช่นเดียวกันนะคะ ประตูเป็นประตูไม้จริงทุกห้องนะคะ แล้วก็เป็นลายเดียวกันทุกห้องเลย มาค่ะ มาดูห้องเล็กกันอีกห้องนะคะ ห้องนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าคุณจะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ใส่กระจกตรงนี้เลย อันนี้ก็คือข้อดีนะคะ อย่างที่นัทบอกว่าถ้าคุณซื้อไปอะค่ะคุณสามารถแจ้งได้ว่า เอ้ย ฉันอยากจะใส่เป็นกระจกแบบไหนสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย สามารถเลือกได้เลย ห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีความต่างออกมานิดหน่อยตรงที่ว่าเคาน์เตอร์ของซิงค์น้ำจะใหญ่ขึ้น แล้วก็อ่างน้ำก็จะเป็นอ่างน้ำสีดำลายหินอ่อนสวยงาม แล้วก็ตรงนี้นะคะ คุณจะทำเป็นโซนของนั่งทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดทีวีเพิ่มก็ได้นะในตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็วาง decoration ต่างๆ มีเชลฟ์เพิ่มให้ด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นพื้นที่เปล่า นั่นน่ะก็จะเพิ่มความเป็น private ให้เรา หากท่านใดนะคะ ซื้อหลังนี้ และต้องการที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้บอกนัดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อให้ <laughs> โอเค อันนี้ก็หัวเตียง built in แล้วก็เตียงก็ move ได้เช่นเดียวกัน แอร์เป็นแอร์ติดผนังนะคะ มาค่ะ อีกหนึ่งห้องนอน ห้องนอนเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชม ห้องนอนนี้ค่ะ ก็ ตู้เสื้อผ้านี่แหละค่ะ ตัวเนี้ยความใหญ่โตจะอยู่ที่ตู้เสื้อผ้า เนี่ยค่ะ เชลฟ์ต่างๆนี่คือจุใจของนักช็อปเป็นอย่างมาก ห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง แล้วก็ประตูนะคะ ประตูห้องน้ำตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบบานสไลด์อย่างนี้ เพื่อเพิ่มสเปซให้กับพื้นที่ภายในห้องนะคะ และแล้วเราก็จะมาถึงห้องไฮไลท์ของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ นัทพูดได้เลยค่ะว่าที่นี่คือที่แรกสำหรับนัทนะคะ ที่นัทมาเห็นห้อง Master Bedroom แบบนี้ ครั้งแรกนะคะ นัทจะถามคนที่ออกแบบถามแล้วถามอีก อันนี้มันคืออะไรคะทำไมห้องนี้มันแปลกๆ คุณจะเห็นได้เลยค่ะว่าห้อง Master Bedroom นี่คือเตียง และนี่คือห้องน้ำเลยค่ะ อันนี้คือโซนห้องน้ำเลยนะคะ มีอ่างอาบน้ำ เนี่ยมีอ่างล้างหน้าสองอ่ะ คือ คือนี่คือโซนห้องน้ำ ทีเนี้ยนั้นก็เลยถามว่าคุณได้แรงบันดาลใจมาจากไหน คือทางผู้ออกแบบบอกว่าปกติแล้วอะค่ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังเข้ามาในบ้านพักอาศัยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยการออกแบบห้องแบบนี้จะเป็นของโรงแรมหรูๆดังๆ เป็นห้องสวีทของโรงแรมดังๆเท่านั้นที่เขาอะออกแบบแบบนี้เพื่อที่หนึ่งเวลาที่คุณอยู่แล้ว คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณตัดขาดจากคนที่อยู่ในห้องนอน อย่างที่นั้นบอกว่ามันจะเป็นห้องสวีทใช่ไหมคะอะอย่างคู่รักยกยกตัวอย่างนะคะ อย่างคู่รัก แฟนเข้าห้องน้ำแฟนอาบน้ำคุณก็ยังสามารถเห็นสามีหรือว่าภรรยาของคุณอยู่บนที่นอนนั่งเล่นเกมหรือว่าดูทีวีอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะ แล้วก็เพิ่มความเซ็กซี่ค่ะคุณผู้ชม และมันก็เซ็กซี่จริงๆใช่ไหมคะ เพราะว่า อ่ะฉันจะอาบน้ำฉันก็เดินแก้ผ้า <laughs> แล้วฉันก็มายืนตรงนี้อีกคนนึงก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยอย่างเงี้ยนี่คือเทรนด์ใหม่จริงๆแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะคุณผู้ชมตู้เสื้อผ้าก็มีการออกแบบได้อย่างลงตัวสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคือคุณใช้พอแน่นอนอันนี้นัดมั่นใจเลยว่าสองคนน่ะใช้พอแน่นอนมันจะมีทั้งตู้เปิดปิดทางด้านนี้แล้วก็มีเป็นเชลฟ์ว่างด้านนี้อีกต่างหากนะคะสำหรับโซนห้องนอนห้องนี้นะคะที่เราจะปิดนะคะก็จะมีหนึ่งโซนของชักโครกเราก็จะทำประตูเปิดปิดเดี๋ยวมาใส่กระจกทีหลังนะคะไม่ต้องตกใจ แล้วก็เราก็จะใส่กระจกใสค่ะ ของโซนอาบน้ำนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงทีเนี้ยหลายๆคนอ่ะก็จะสงสัยกันแล้วว่าเฮ้ยเธอห้องน้ำอยู่กับห้องนอนแล้วเวลาที่แฟนฉันพุพุล่ะคะแล้วกลิ่นล่ะคะอันเนี้ยผู้ออกแบบแล้วก็คนที่ดีไซน์ห้องนี้นะคะเขาคิดไว้แล้วค่ะและสิ่งที่เขาทำก็คือหนึ่งเขามีกระจกที่สามารถเปิดออกได้และเปิดออกยังไงก็ไม่เห็นเพื่อนบ้านอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาทำผนังปิดขึ้นมาเต็มขนาดนั้นจนถึงหลังคาแล้วค่ะอันนั้นอ่ะก็คือสร้างความ private ให้เราเวลาที่เราเดินแก้ผ้าไม่มีใครเห็นอยู่แล้วค่ะนอกจากจะบินโดรนมาอ่ะซึ่งมันก็ไม่มีใครทำอยู่แล้วถูกไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคุณสามารถเปิดกระจกให้มันระบายได้ตรงนี้ ก็จะเป็นกระจกที่เปิดออกระบายได้เช่นเดียวกันแอร์ค่ะเป็นแอร์สี่ทิศทางนะคะ ที่ฝังอยู่ในฝ้าเพดานเพราะว่าปกติแล้วอย่างที่คุณเห็นห้องก่อนๆที่นัชโชนะคะก็จะเป็นแอร์ที่ติดผนังมันไม่สามารถใช้เพียงพอได้กับห้องนี้อย่างแน่นอนเขาก็เลยเลือกใช้แอร์ที่ฝังฝ้าเพดานนั่นเองแล้วก็ไฟค่ะไฟก็เป็นไฟซ่อนที่อยู่ในฝ้าเพดานเพิ่มความอบอุ่นความ cozy ความเซ็กซี่ให้กับห้องห้องนี้ เห็นไหมคะคุณว่าถ้าคุณซื้อบ้านหลังเนี้ย และใครมาบอกว่าเชยล้าสมัยโอ้ย ไม่มีแน่นอนอันนี้คือล้ำมากๆและนอกจากนั้นนะคะนอกจากห้อง basic ที่เรามีให้คุณคุณดูกันแล้วเรายังจะมีห้องอเนกประสงค์ที่อยู่บนชั้นสามแล้วก็โซน terrace ที่ใหญ่โตที่คุณสามารถปาร์ตี้กันได้ไปดูกันค่ะ มาในโซนของห้องอเนกประสงค์นะคะมันเป็นชั้นของ rooftop ของบ้านนะคะแล้วก็การดีไซน์ของห้อง เนี่ยค่ะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวดูสบายตามีแอร์ตัวใหญ่นะคะ มีมู่ลี่ให้เราเรียบร้อย จะเป็นการติดกระจกนะคะ รอบห้องเลยเพราะว่า คุณจะได้ไม่พลาด วิวด้านนอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น terrace ที่อยู่ด้านนอกค่ะ เทอเรสที่อยู่ด้านนอกนี้ก็จะปูด้วยกระเบื้องนะคะ เคลือบด้านนะคะ เวลาเดินจะได้ไม่ลื่น ก็จะมีโซนนี้เป็นโซนที่ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งของห้อง อันนั้นก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึง แต่ก็ยังเป็นส่วนตัวอยู่สำหรับห้องนี้นะคะ คุณจะใช้เป็นห้อง entertain ก็ได้ ก็คือห้องคาราโอเกะ เพราะเราอยู่สูงอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็น private จากเพื่อนบ้านต่างๆอยู่แล้วนะคะ มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่นี่ เป็นประตูแบบนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ สวยหรู ราคาดี อย่างที่นัทบอกหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวนัทขอสรุปข้อมูลบ้านหลังนี้อีกทีนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน เจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด หก ห้องนอน แปด ห้องน้ำ อยู่ใกล้เมือง อยู่ที่อำเภอสันทรายนะคะ อยู่ใกล้ๆมอพายัพนี่เองค่ะ ค่าส่วนกลางนะคะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาขายตอนนี้นะคะ อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ล้านบาทเพียงเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครนะคะที่ไปทัวร์บ้านอื่นๆมาแล้ว แล้วมาเห็นบ้านหลังนี้กับราคานี้ นัดมั่นใจว่าค่ะ ว่าคุณจะบอกว่าคุ้มแน่นอน อ้อ แล้วก็ดีไซน์ค่ะคุณผู้ชม คุณจะเห็นได้ว่านวัตกรรมใหม่ๆ ดีไซน์อะไรใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ บ้านหลังนี้มีพร้อมค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะติดต่อมาได้ค่ะ เดี๋ยวนัดพามาดูบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย